สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีผู้ป่วยรายใหม่สูงถึง 15,376 ราย และมีจำนวนผู้เสียชีวิตสูงถึง 87 รายค่ะ ด้านน้ำใจคนบันเทิงนะคะยังคงหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย เริ่มกันที่พระเอกสุดฮอตเข้ม หัสวีร์ค่ะ ได้บริจาคหน้ากาก N95 นะคะและชุด PPE เพื่อใช้ในการป้องกันโควิดให้กับเจ้าหน้าที่ด่านหน้ากับกลุ่มเสี่ยงที่ปฏิบัติงานที่เซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ ไปต่อกันที่พี่กบ ปภัสรานะคะ ได้ลงพื้นที่มอบของให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ที่กักตัวที่บ้าน ซึ่งมีปลากระป๋อง 1 แพ็คนะคะข้าวสาร 5 กิโลกรัม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 แพ็ค และไข่ไก่ 1 แผงจำนวน 113 ครอบครัวค่ะ นิกกี้ ณฉัตรนะคะ ได้มอบฟ้าทลายโจรจำนวน 1,000 กระปุกให้กับคุณไดแดน่า พร้อมระบุว่าขอบคุณที่ไม่ทิ้งพี่น้องคนไทยครับพี่ไดกวางเอบีโนมอลและน้ำหวานนะคะ เตรียมมอบถุงบรรจุศพให้กับโรงพยาบาล 7 แห่งจำนวน 700 ชุด โดยจะจัดส่งให้โรงพยาบาลละ 100 ชุดค่ะ เอวานะคะได้มอบกล่องปันสุข 350 กล่องที่บรรจุข้าวสารอาหารแห้งและยาส่งทั่วประเทศ พร้อมทั้งยังได้เปิดท้ายปันอิ่มมอบอาหารและขนมให้กับผู้ป่วยในซอยงามวงวานอีก 100 ชุดค่ะ ปิดท้ายที่ 2 เพื่อนซีนะคะ ตั้ม วราวุธและโดม จารุวัฒน์ได้นำข้าวกล่องเครื่องดื่มไปมอบให้กับทีมแพทย์และคนไข้ที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ